รอบนี้เสียงจะดังอีกไหมเนี่ย ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม อาร์ อี โว ROV นะฮะ เออ ขอเลือกเป็นอลิสได้ไหม รอบนี้ขอเล่นสายซับน้ำตาบ้าง ฝั่งทีมเรามีอะไรอะเอลิน อลิส นาตยา โกเวล่า แล้วก็วูคองนะ สำหรับเกม ROV ต่ายไม่ได้เชี่ยวชาญในเรื่องของตัวละครในเรื่องของการออกของอะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะไม่ได้แบบว่าโปรในเรื่องของการพูดที่อาจจะเหมือนเกม Hero Evo นะ อันนี้ยืมตัวเพื่อนมาเล่นนะ เพราะตัวเพื่อนมันเติมจนแบบตัวละครมันมีเยอะมันเล่นจนเลเวลสามสิบละ จำชื่อตัวละครในเกมนี้ยังไม่ได้เลย ชื่อใหม่ๆเยอะมากอะฝั่งทีมตรงข้ามมีใครอะเดียวชานทูเรนโกเวอร์โกเวล่าเหรอสลิม แล้วก็นาตยา นาตยาก็ใช้ skill ulti เลเซอร์แม่งก็แรงอยู่นะ คนเล่นเก่งๆเอ้าทีมเราไม่มี มีแท้งปะเนี่ย ตัวไหนแท้งวะ ดูไม่ออกเลย เล่นอลิสอาจจะไม่ค่อยเก่งนะ แต่เราก็สามารถซับขี้ตีน ซับขี้รักแร้ได้เป็นอย่างดี แง่ <laughs> โคตรสมถุยอะโหลดนานจัง หลับรอแล้วเนี่ย
สาดกันมันยันวาง
อ๋อเขามีให้กระโดดก็กระโดด ไปเลยเพื่อน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ห่อไปแล้ว ขอห่อไปแย้ว ห่อไปแย้ว ฉันขยับกล้องมาตรงนี้หน่อยดีกว่า เราไม่มีใครเลือกเลนข้างล่างเลย ให้เราอยู่คนเดียวเหรอ เฮ้ย เรา support เขาใส่ support นะไอ้ โอ้ย ตัวอะไรอ่ะ โอ้ยทำไมมันแรงจังเนี่ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย แรงจัดอะ เฮลหมี เห็นหมี ข้างหน้านี้อาชีพอะไรวะเนี่ย โอ้ย ตีทีเลือกกันหมด โอ้โห แรง แรงเกิน แรงเกิน เล่นตีในป้อมด้วย โอ้โห เปรี้ยวจริง อาชีพอะไรลูกสมุนทำไมมันโหดจังวะ ฉันว่าฉันเลือดหมดแน่ๆ โอ้ย นาตยามาแล้วเหรอ ดีใจที่เจ้ามา นาตยาตายก่อนเสียใจด้วย มันแรงจริง
First blood.
อาชีพอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแรงจริง เธอดูลูกสมุนมันก่อน กดจนหน้าจอสั่นแล้วเนี่ย เฮ้ย ยังไม่เวลสี่เลยอะ นึกถึงอีสไตล์เกมฮีโร่อีโวเลยอะ ลูกสมุนมันก็เยอะอย่างเงี้ยแหละ แล้วแม่งแรงด้วย อะไรแวบๆวะ ฉันจะช่วยใครก่อนดี อุ้ยโดนอะไรอะ โดนอะไรวะเนี่ย อย่าเข้าไปอย่างนั้นสิลูก
An ally has been defeated.
อุ้ย แม่งโดนแรง แรงแรง แรง เกือบตาย ว้าย
You have been defeated.
โอ้โห แรงจัดอะ โดนอะไรวะครับเนี่ย
An ally has been defeated.
ตายคู่เลยอะ ป้อมข้างล่างแหงแล้วแหละ จบเหแล้ว เราจะยื้อป้อมได้ไหมเนี่ย โอ้โห แล้วแต่ละตัว โอ้โห ยื้อป้อมได้แค่ไม่กี่วิก็อาจจะต้องตุยอีกรอบนึง อีเจ๊ อีเจ๊กัดไม่ปล่อยดิเจ๊ โอ้ย โดนอะไรวะเนี่ย โอ้ ย
You have been defeated. Your tower has been destroyed.
ป้อมแหกแล้ว ดูข้างบนเขาทำอะไรกัน ฝั่งเรามัน โอ้ อีเมจนี่มันชื่อว่าอะไรวะ โกเวอร่าเหรอ ปล่อยป้อมแม่งเลย ป้อมแหกแล้ว ไปช่วยเพื่อนดีกว่า ไปรวมกับเดอะแก๊ง
Enemy ultimate.
คนในทีมคงจะบอกว่าอลิสมึงเพิ่งคิดได้หรือ มึงเพิ่งคิดได้เหรอ ว่าจะต้องช่วยเพื่อน เพิ่งคิดได้ว่าต้องช่วยเพื่อน ปิ้ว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 
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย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  เพื่อนไปไหนเราก็ต้องตามนะ เหมือนเป็นแบบว่า ดี เอ็น เอ ตัวติดกัน ทำอะไรกันน่ะ ป้อมไม่ตีหรือ เอ้ย ปล่อยอันติผิดฟัง ชิบหาย โอ้ย โดนอะไรวะเนี่ย เห็นหมี เห็นหมี โซโล่ไอเห็นหมี เห็นหมี สู้พี่หมี มันอยู่ตัวเดียวเนี่ย
Shut down.
มันงวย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 หายไปไหนวะ โอ้ มาแล้ว ปล่อยเลเซอร์ไปเลยไหม เฮ้ย เราไม่ได้เล่นนาตยาเราลืม เซเลอร์มูนแปลงร่างเหนื่อยแล้วนะคะ
Your tower has been destroyed.
คุณจะเข้าก็เข้า ยื้ออยู่นั่นแหละ ไปช่วยเพื่อนก่อนก็ได้ มาแล้ว เซเลอร์มูนมาแล้ว
An enemy has been defeated.
กูต้องตีตรงไหนก่อน
An enemy has been defeated.
<laughs> โกวล่า โกวล่าช่วยเราด้วย ไปเร็ว เธอไปตีเร็ว เดินเร็ว
An enemy has been defeated.
เออ ตีป้อมตีป้อม โดนเชี่ยเลยวะเนี่ย ตีป้อมดิ โอ้ย โกวล่าเธอสมุนเยอะ ไม่ตีป้อมแล้ว เลือดตูจะ หมดแล้ว
Your team has destroyed a tower.
โอ้ย โดนอะไรวะเนี่ย โอ้ย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมไม่ตี โอ้โห อะไรเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
กูจะวาร์ปกลับเพื่อ
Your tower has been destroyed.
โอ้ย ตรงกลางมาเพียบเลยอะ รอสักครู่นะคะ อาลิกำลังไป โอ้ย มากันเต็มเลย โว้ยโว้ยโว้ยเฮ้ย เปิดปล่อยไปเดี๋ยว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 
An ally has been defeated.
กูปล่อยอันตีผิดฝั่งปะวะ โอ้ย โดนน้ำแข็ง โดนน้ำแข็ง โดนน้ำแข็งเมื่อกี้อะ สตันเนี่ย เร็ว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  ปี๊บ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  สวยรวยสวยรวย ไปไหนกันเนี่ย ไปไหนกันเนี่ย เขาจะรีบกลับบ้านไปไหนวะ งง โอ้โห แม่งแรง ตก skill ทันเปล่าอ่ะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
หืม โดนอะไร เนี่ยโคตรแรง ว้ายเย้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 ย
Enemy double kill.
Help me กลับบ้านก่อนเนี่ยปะ เลือดจะหมดแล้ว ช่วย ช่วยตัวเองกันไปก่อนนะ ไฮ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 ลูกยักษ์ใหญ่แมงมุมยักษ์ใหญ่ ฉันตอนนี้ฉันจำชื่อตัวละครได้แค่ตัวเดียว
Your tower has been destroyed.
โอ้โหอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย ว้าย แรงจัดอะ โกวาล่าเลยเนี่ยแม่งโคตรแรง
An ally has been defeated.
ลูกสมุนแม่งโคตรเยอะดูดิ
Shut down! Enemy double kill!
นาตยาเธอทำอะไรอะนาตยา รวมกลุ่มกันได้แล้วมั้ง group up อะ group up อะ ROV ปุ่ม group up มันกดตรงไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมตัว เอาเพื่อน เพื่อนโดนประทุสไลด์ เธอไฟล์มันอยู่ปะเนี่ย โอ้ยมันปล่อยเลเซอร์ว่ะ
Your tower has been destroyed.
ช่วยเพื่อนฝั่งนี้ ก่อนดีกว่า
Shut down!
เพื่อนกำลังจะตุยแล
An ally has been defeated.
้ ว อย่างน้อยเขาก็ต้องโดนอะไรบ้างแหละ
An enemy has been defeated.
มีทุก skill เราปล่อยหมดแล้วเนี่ย
An ally has been defeated.
ใครวะใครทำอะไรอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ อย่างน้อยเราจำตัวละครได้สองชื่อแล้วนะ มีอะไรนะ โกวาล่ากับ นาตยา ไม่ได้เล่น ROV มานานมาก น่าจะเกินหกเดือน เราต้องไปช่วยเพื่อนก่อนไหมวะเนี่ย
Ultimate!
เพื่อนทำอะไรกัน โอ้ย ขอยืนฮิวก่อนได้ไหม แรงจัดเลยอะ
Onslaught! An ally has been defeated.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันติดีเลย เอ้ย บัฟบัฟดีเลยบัฟดีเลย ไม่มีใครเอาอะไรหรอ ไม่มีใครเอาตัวม่วงอะ งิว พอดีเราก็ไม่ได้เล่นตัวตีไวด้วยนะ เดี๋ยวศัตรูมันเอาไปก่อนนะ นี่มันมารวมกลุ่มกันแล้วเนี่ย จิ้มยังไงวะ กดตรงไหนวะเนี่ย นี่แม่งจิ้มจอยังไม่ไม่โดนเลย โกล่าเธอยังจะเอาอีกเหรอ เอาโกล่าอยู่ตรงนี้นี่หว่า สมุนเยอะจริงอ่ะ เออแล้วแม่งตีโคตรแรงอ่ะ โอ้ย เฮ้ยเพื่อนเข้าไปแล้วว่ะ ช่วยเพื่อนก่อน ไปไหนกัน
Bloodbath!
ปล่อยอันตีผิดฝั่งอีกโว้ย กูเล่นอะไรเรื่องของกูวะเนี่ย sorry sorry โดนอะไรก็ไม่รู้ โกวาล่าในฝั่งทีมศัตรูแม่งโคตรแรงอ่ะ
Shut down!
An enemy has been defeated.
แล้วเราคือเราต้องทำยังไงวะ เราต้องทำไงก่อน คลิปเต็มเลยเนี่ย สมุนมันจะลมฉันตายก่อนอ้ายกลับบ้านก่อนดีกว่า
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
อ้าวฝั่งเราได้ตัวม่วงใช่ไหม เราจำไม่ได้นะว่าชื่อมันเรียกว่าอะไร
An ally has been defeated.
เราเรียกว่า ตัวม่วงกับตัวทอง รอลิสแป๊บนะคะ ลิสกำลังขาสั้นกำลัง วิ่งไปหาอยู่
Your team has destroyed a tower.
เซเลอร์มูนกำลังไป แปลงร่างลงทันนะฮะ อุ้ยเขาตบกันแบบโคตรมันอะไปเลยเพื่อน
Ultimate!
เอ้ยหวัดเสียวเว้ย เอาอันติไปกิน รอแป๊บนึงนะ skill delay skill delay หนูฮิวเลือดให้ไม่ได้ อุ้ยแรงเกิน นาตยาเธอทำอะไรอะ่ะ เธอดู creep ข้างล่างก่อนสิ ฉันจะไปช่วยใครดีเนี่ย ช่วยโคเวล่าฝั่งทีมเราใช่ปะ
Shut down!
เธอลูกสมุนไปจิกหัวมันเลย
Your team has destroyed a tower.
รอบนี้ดีว่ะไม่กระตุก แป๊บนึงนะเธอ skill เรา delay อ้ายโอ้ย โดนอะไรวะเนี่ย โอ้ย โดนลูกสมุนตี ช่วยฉันด้วยเหว
An enemy has been defeated.
เธอช่วยฉันด้วย เฮ้ย
Your tower has been destroyed.
ไงเราต้องกลับไปช่วยที่บ้านเหรอ
An enemy has been defeated.
โอ้ยเผลอไม่ได้
An ally has been defeated.
เผลอไม่ได้เลย ฝั่งทีมตรงข้ามมันร้าย ฉันก็พยายามเดินไวที่สุดแล้วนะ เธอตีกันสามคนเหรอไหวเหรอ มีอลิสฮิวอยู่ไม่ต้องกลัวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตุย ไปเลยค่ะ พลังเซโรมูนลงทัน เธอเอง
An ally has been defeated.
ฉันอยากเลเวลสิบห้าแล้วเนี่ย อุ้ยเดินช้าจัง กว่าจะฟิ้งฟิ้งแปลงร่างเนี่ย โอ้โห เดินอย่างช้า
Your tower has been destroyed.
ข้างล่างเต็มเลย
An ally has been defeated.
เฮ้ย โดนอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว ลูกสมุนมันตีแรงมากเลย
An enemy has been defeated.
อ่ะโอ้ย
An ally has been defeated.
ตายแล้ว ตีโคตรแรงอ่ะ โอ้ย เลือดจะหมด โอ้ย ไม่ไหว เลือดจะหมด จังหวะไม่ได้นะ รอบนี้จะพลิกชะตาไปชนะหรือเปล่าดูทรงน่าจะยากว่ะ มันกดยังดีเลยเลย เพื่อน นาตยา นาตยุยโอ้ย มันแรง ลูกสมุน โกโวล่ามัน
An enemy has been defeated.
แรงจริงอยู่ดูดิ อันนี้บอสมันปะเนี่ย
An ally has been defeated.
ยิงโคตรแรงอ่ะ เธอฝั่งซ้ายนาตยา
An enemy has been defeated.
โซกูดค่ะ เรามาช่วยแล้ว ไปแล้วลิงจักจักซันวูคอง ของ ROV มันชื่อว่าวูคองอย่างเดียวใช่ไหม เธออยู่ได้นะ เดี๋ยวเราให้บัฟเธอก่อน เธอจะได้วิ่งเร็วๆ เธอไม่ตีป้อมละ
Your team has destroyed a tower.
นาตยาฝั่งทีมเราแม่งก็เปรี้ยวไปไหนเนี่ย โอ้ฉันก็ตกอยู่นะ เดี๋ยวฉันก็ตกอยู่นะนาตยา เอาอันตีไป
An ally has been defeated.
โคตรแหลกเลยอะ
Your team has destroyed a tower.
เอาแล้วเพื่อนหายไปไหนกันหมดแล้ววะ เดี๋ยวนะ โอ้ยฉันโดนอะไรเนี่ย แม่งโคตรกระตุกอะ ช้ากระตุกช้ากระตุกตกตก
An enemy has been defeated.
เพื่อน เพื่อน เราจะไม่ให้เพื่อนตายเพื่อน เรามาช่วย คิวป้อมสักทางดิ พวกมันเกิดกันหมดแล้ว โอ้ยเราสู้ไม่ไหว เพื่อนกลับก่อน ไปไปไปโก พี่คองพี่คองกลับบ้านไป
An enemy has been defeated.
ใครดันวะ ฉันละเสี่ยวโดนลุมจริงเลย โอ้ย มานาหมด กลับบ้านก่อนมานาฉันหมด รอแป๊บนะเพื่อน มานาหมด ฟริง วิ เขาไปตีตัวม่วงกันหรือเปล่า
An enemy has been defeated.
ตีตัวม่วงหรือเปล่า
An ally has been defeated.
เธอเอาไงกัน เราฮิวให้อย่างเดียวได้ไหม ใส่อันนี้ให้ไปด้วย เออ มีทุกอย่าง ที่ต้องการ ไปแล้ว โอ้ย โดนอะไรเนี่ย
Ultimate.
ไป มีอะไรสักอย่าง ซับให้แล้ว ซับเร็ว เร็ว
Double kill.
เอ้ย ช่วยเพื่อนไม่ทันว่ะ
An ally has been defeated.
กระตุกอย่างแรง
Triple kill.
พี่คองตีเขา พี่คอง
Dominating.
เอาชิบหาย พี่คองตุย
Shut down.
พี่คองตุยแล้วเราจะรออะไรล่ะ เราก็ไปสิฮะ เงี้ยว เรามาอยู่กับโกวาล่าดีกว่า สมุนเพียบ เขาเขาจะแหกหมด แล้ว
Your team has destroyed a tower.
เธอ ฉันไม่มีมานาให้นะ เฮ้ย โดนอะไร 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 โอ้ยเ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 อ้ยหวัดเสียวหวัดเสียว อ้ายหวัดเสียว
Your team has destroyed a tower.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย กระตุก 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 เดี๋ยว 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 เลือดเราจะหมด เลือดจะหมด เลือดจะหมด กลับก่อน กลับก่อน โดนอะไรวะเนี่ย โอ้ย เลือดจะหมด เลือดจะหมด ไม่ไหวจริง เลือดจะหมด สูสี สูสีนะเนี่ย ฝั่งตรงข้ามเขาก็ป้องกันได้แบบไม่เบาเลย เธอเมื่อกี้ฉันก็เข้าบ้านแล้วเลือดฉันก็เต็มแล้วปะ
An ally has been defeated.
มาแล้วมาแล้ว ตีหัดดูจังหวะเพื่อนซะบ้าง โดนอะไรเนี่ย อีกคนหนึ่งไปไหนวะ โดนอะไรวะเนี่ย เราต้องช่วยนาตยาก่อนแพ็คดูโอเลยโต โอ้อันติพอดี เอ้ย โดนอะไรวะเนี่ย โอ้ ย
You have been defeated.
กระตุก
An enemy has been defeated. Double kill.
เฮ้ย อลิสลากอย
An enemy has been defeated. Triple kill.
ช่วยเพื่อนไปตั้งสิบสี่นะ
An enemy has been defeated.
ตายไปสาม
Aced.
ดูดิคนหนึ่งเขาทำอะไรแม่สาวนาตยา อันนี้โกเวล่าฝั่งทีมเรา แล้วมันจิ้มดูเพื่อนไม่ได้หรอ ไม่เหมือนฮีโร่อีโวเลย มันก็ต้องกูต้องลากจอไปอย่างงี้ใช่ไหม โอ้ยสบายแล้ว ฉันเกิดมาบ้านเขาก็แตกพอดีนะ เย้ โอเค จอสั่นหน่อย <laughs> รอบนี้ฉัน support ได้อย่างแบบว่ารักแร้เปียกขั้นสุด โอ้ย รำคาญผมว่ะ ฉันยังเนี่ย โอ้โห เน็ตโคตรอืดอะ ขอดูสกอร์หน่อย อีลินเนี่ยนะ โอ้โห คิวไปสิบเจ็ด ฉันอยากเล่นอีลินจริงๆเลย มันตีแรงขนาดนั้นเลยเหรอ คูปอง limit มันปิดไงวะเนี่ย